หน้าผากหมายเลข 9 ตาแต้มแก้มจ้ำ หูใบตองชาติ อ้องคอขาว เท้าเหยียบถุงเงิน ขนสีทอง สันหลังถึงหางอย่างพระยามังกร คือลักษณะของเจ้าเก้ามงคล อายุ 5 วัน ซึ่งเพิ่งเกิดเมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมา
ไหนครับอยู่หัว
ทีมข่าวได้เดินทางไปที่ดูฮาร์ทฟาร์มบ้านศรีวัฒนาอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี และพูดคุยกับนายอุทัยถาวร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริม และพัฒนาผู้พิการจังหวัดอุดรธานี หรือดูฮาร์ทฟาร์ม โดยได้เล่าว่าเจ้าเก้ามงคลเป็นควายเพศผู้อายุ 5 วัน โดยได้รับมาดูแลจากผู้พิการรายหนึ่ง ซึ่งดูแลต่อไม่ไหว โดยแม่ควายท้องแก่ตัวนี้ชื่อดอกคูณ ส่วนพ่อพันธุ์คือเจ้าก้าวเจริญ ควายสวยงามระดับแชมป์ เมื่อเข้ามาอยู่ที่ดูฮาร์ทฟาร์มได้ 3 วัน ก็คลอดเป็นเจ้าเก้ามงคลตัวนี้
อัตลักษณ์เขาเนี่ยจะชัดเจนมากนะครับว่า ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ อ่องคอสีขาว หลังลายมังกร หูใบตองชาติ อันนี้เป็นคำอีสาน ปากคาบแก้ว เท้าเหยียบถุงเงิน หลังลายมังกร ครับขนสีทอง
ถือว่าเป็น
เป็นพญาควาย
พระยาควาย
อัตลักษณ์ควายไทย ตั้งชื่อให้ว่าเก้ามงคล
นอกจากลักษณะสวยงามตามลักษณะควายไทยแล้วที่แปลกและหาได้ยากคือ ที่หน้าผากจะเป็นหมายเลข 9 สีขาวอยู่กลางหน้าผากอย่างชัดเจน ซึ่งถือเป็นเรื่องมงคล โดยได้ตั้งชื่อว่าเก้ามงคล มีความเชื่อว่าผู้ใดได้เลี้ยง และเป็นเจ้าของจะนำพาความมงคลต่างๆเข้ามาในชีวิต ขณะนี้มีผู้สนใจจำนวนมากโดยเสนอราคาอยู่ที่ 1 ล้านบาท แต่ทางฟาร์มอยากให้เจ้าเก้ามงคลแข็งแรงก่อน หากใครอยากชมก็สามารถมาพบกับความน่ารักของเจ้าเก้ามงคล ได้ที่ศูนย์ส่งเสริม และพัฒนาผู้พิการจังหวัดอุดรธานี หรือดูฮาร์ทฟาร์มอำเภอบ้านดุงครับ
นั่นแหละ เขาตั้งชื่อให้ว่าเก้ามงคล เพราะว่าเขามีเลขเก้าอยู่บนหัว
ไหนครับอยู่หัวเลยครับ
ครับหัว